แล้ววันนี้บรรดา บุคคลสำคัญในสตงนี่ก็ถือว่าได้เจอสื่อกันทั่วหน้าจริงๆนะคะ
ฮะ
นอกจากท่านผู้ว่าสตงท่านรองผู้ว่าสตงแล้ววันนี้ประธานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินพลเอกชนะทัพอินทมระเจอนักข่าวเหมือนกันค่ะ นักข่าวบุกสัมภาษณ์เลย กับเรื่องที่เกิดขึ้น ท่านประธานคตงท่านบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเลยจะยึดผลสรุปข้อเท็จจริงเป็นสำคัญแม้ว่าตอนนี้ตัวสตงเองจะถูกมองเรื่องความเชื่อมั่นลดน้อยลงมากก็ตามแต่ได้กำชับทุกภาคส่วนไปแล้วว่าจะต้องให้ความร่วมมือในการเปิดเผยข้อเท็จจริงกับทางราชการอย่างเต็มที่เน้นย้ำให้ทุกคนยึดถือถึงความซื่อสัตย์สุจริตและสตงจะเป็นจะต้องเป็นตัวอย่างของทุกหน่วยงานราชการสตงเขายืนยันนะคะว่าตัวเขาเนี่ยพร้อมให้ทุกคนตรวจสอบได้
อืม
และแม้กระทั่งบุคคลในสตงเองก็พร้อมจะถูกถอดถอนได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าทำผิดค่ะ
อ่ะมีความชัดเจนจากกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดข้อเท็จจริงบางส่วน และก็มีหลักฐานชัดว่าเหล็กข้ออ้อยที่ใช้ในการก่อสร้างอาคารสตงเนี่ยไม่ผ่านมาตรฐาน และจนถึงขณะนี้บริษัทยังไม่ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจน เกี่ยวกับเส้นทางการจำหน่าย เรื่องการผลิตเหล็กที่ออกไปในจุดต่างๆครับ
ค่ะ